สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนครับ วันนี้นะครับรายวิชาสุขศึกษานะครับและพละศึกษานะครับชั่วโมงที่หนึ่งครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับชีวิตและครอบครัวนะครับเรื่อง การล่วงละเมิดทางเพศ การล่วงละเมิดทางเพศนะครับ หมายถึงนะครับการกระทำ หรือคำพูดเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับ ที่ลามกอนาจารนะครับหรือการแสดงออกทางเพศ ต่อผู้อื่นนะครับ โดยบุคคลนั้นไม่ยินยอมนะครับซึ่งอาจแบ่งได้สามประเภทนะครับดังนี้ หนึ่งนะครับ การวิพากษ์วิจารณ์นะครับเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตานะครับและการแต่งกายนะครับ โดยใช้คำพูดนะครับที่ส่อไปในทางหยาบคายหรือลามกนะครับ การพูดจาแทะโลมนะครับใช้คำพูดกระตุ้นอารมณ์ทางเพศนะครับ การเล่าเรื่องตลกนะครับลามก เรื่องที่มีเนื้อหานะครับสองแง่สองง่าม สองนะครับ การกระทำที่ไม่ถูกเนื้อต้องตัวนะครับเช่นการจ้องมองนะครับของสงวน เช่นหน้าอกนะครับ การแสดงภาพที่ส่อไปในทางเพศนะครับการถ่ายภาพลามกอนาจารนะครับการแสดงอวัยวะเพศ สามนะครับการกระทำที่ถูกเนื้อต้องตัวนะครับเช่นการกอดจูบลูบคลำนะครับร่างกายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับความยินยอม จากเจ้าของร่างกายนะครับ การบังคับให้มีเพศสัมพันธ์นะครับหรือการข่มขืน วันนี้นะครับคุณครูนะครับมีคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศนะครับมาให้นักเรียน ได้รับชมกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ
โอ้ เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรเหรอครับลุงหมอครับ
นั่นสิคะร้องไห้ด้วยมีคนทำร้ายเขาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะเด็กผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายทางเพศหรือเรียกง่ายๆว่าถูกข่มขืน ซึ่งภาษากฎหมายเรียกว่าข่มขืนกระทำชำเรา
ถูกข่มขืนเหรอคะ
ถูกต้องการข่มขืนเป็นสิ่งผิดกฎหมายเป็นการใช้กำลังบังคับบุคคลอื่นเพื่อมีเพศสัมพันธ์ด้วย
และอย่างนี้จะพิสูจน์กันยังไงล่ะครับ ว่าใครเป็นคนทำร้ายเด็กคนนี้
งานนี้นิติวิทยาศาสตร์จะมีส่วนสำคัญในการช่วยค้นหาคนกระทำความผิดอีกเหมือนเดิมนะ โดยส่วนใหญ่เด็กและผู้หญิงที่เจอเหตุการณ์แบบนี้มักจะตกใจและกลัว พวกเธออาจจะลังเลที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กลัวว่าเจ้าหน้าที่จะไม่เชื่อในสิ่งที่พวกเธอเล่าให้ฟังหรือกลัวว่าจะได้รับการปฏิบัติที่ไม่ให้เกียรติพวกเธอนั่นเอง ลุงหมอขอบอกไว้ก่อนว่าอย่าคิดเช่นนั้นเด็ดขาด เพราะผู้ที่ข่มขืนก็คืออาชญากรที่ร้ายกาจ ก่อเหตุอันตรายขั้นรุนแรงทั้งทางกายและจิตใจของคนอื่นๆเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายครอบครัวเพื่อนๆควรให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการนำตัวคนกระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย เมื่อเกิดเรื่องอย่ากลัวและเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียว ควรจะเล่าให้แม่ หรือคนที่ไว้วางใจฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง หลังจากนั้นก็ให้รีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจทันทีซึ่งเมื่อแจ้งความแล้วผู้เสียหายก็จะ
ลุงหมอคะ แล้วพวกเศษดินแล้วก็เศษใบไม้ที่ติดตามเสื้อผ้าของผู้เสียหาย ใช้เป็นพยานหลักฐานได้หรือเปล่าคะ
สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ สวัสดีครับ